มาดูคลิปเก่าที่เคยพูดไว้ พูดในเรื่องของวิญญาณหลังความตายตายไปแล้วไปไหน ก็มาฟังคลิปนี้ที่เคยพูดไว้นั่นเอง เผื่อว่าอยากฟังกัน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนะ เป็นคลิปเก่า มาฟังกันว่าจะพูดยังไงบ้าง
เงินไปเป็นล้าน ทำไมในขณะที่ตายไป ทำไมจะต้องไปตกนรก ทำไมจะต้องไปทุคติ มาฟังคลิปนี้มีคำตอบนะครับ
อะไรครับพี่น้อย
โอ้เมาเฉยเลย
ขณะที่คนเราเนี่ยกำลังจะ
ใคร
ไอ้โอ้ดิ
ตาย
พี่โอเมา
แล้วคนเราเนี่ยตอนที่มีชีวิตอยู่
โวยวายโวยวายอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่เคยฝึกจิตเลย ไม่เคยฝึกอานาปานสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย
มันเดินหนีเนี่ย อยู่กับมันเดี๋ยวก็เรียบร้อย
ฝึกไว้เพื่ออะไร ฝึกไว้เพื่อจะได้ไม่หลงการตายนั่นเอง
อ้วนมาหาป่ามาลูกมาลูก
ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนเรากำลังจะตายเนี่ย
เรียกมันดิพี่น้อยมาไหม
พระท่านจึงบอกว่าให้นึกถึง
ไหนไอ้อ้วน
ไหนอ้วนนอนอยู่
ผลบุญที่ตนเองได้ทำมานะ
ฮะ
มาไหมลองเรียกมันดิ
ให้นึกถึงพระที่ตนเองกราบไหว้เพื่อให้เป็นมโนบาย
หน้าพึ่งต้อมหัวแล้ว
เพื่อจะได้ไปสุคตินั่นเอง ประมาณนี้ เวลาที่โค้ชแบงค์ไปเห็นมาเนี่ย คนมีเงินคนมีทองทำบุญเยอะทำทานเยอะตกนรกมากมาย ถ้าโค้ชไม่มาเห็น โค้ชจะไม่มาเล่าให้ทุกคนฟัง อันนี้คือโค้ชเห็นจากการที่ปฏิบัติเอง ใครไม่เชื่อไม่ต้องฟังนะครับ ใครไม่เชื่อออกไปไม่ต้องฟังนะครับ อันนี้คือเรื่องจริง มาพูดให้ฟังจะได้รู้เรื่องกฎแห่งกรรมนะครับ เวลาที่คนเราเนี่ยกำลังจะตาย คนเราเนี่ยกำลังจะตายใช่ไหม ตอนนี้จิตวิญญาณเนี่ย เกิดความกังวลกระวาย จิตวิญญาณเกิดความกระสับกระส่าย จิตวิญญาณเกิดความละโมบโลภมากเกิดขึ้น เกิดการเป็นห่วงทรัพย์สินธนาคารเกิดขึ้น วิญญาณจะไปไหนทุกคนรู้ไหม
219เหรอ
วิญญาณก็จะต้อง ไปตกนรกนั่นเอง
คุณนึกว่าออกรางวัลที่หนึ่ง ถ้าออกรางวัลที่หนึ่งก็ถูกกว่าดี19 อ่ะ
ถ้าต่อไป เกิดในขณะที่กำลังจะตาย วิญญาณเนี่ยเกิดการสั่นคลอนต่อคุณพระรัตนตรัย
อายุหลานคนโตอ่ะ
เกิดความสงสัยในพระรัตนตรัยว่าทำดีได้ดีจริงหรือทำชั่วได้ชั่วจริงหรือไม่เชื่อหรอกว่า ทำดีแล้วจะได้ดี ไม่เชื่อหรอกว่าความชั่วมีจริง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทันที ไปเกิดเป็นหมาทันที ประมาณนี้ต้องเข้าใจ อ้าวเราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่า ความคิดของเราเนี่ย พาให้วิญญาณเนี่ยไปตั้งอาศัยที่นั่น
กินนกได้หลายตัวแล้วนะเนี่ย
ความคิดของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรมก็ดีตอนที่เรามีชีวิตอยู่
กินนกได้หลายตัวแล้ว
หรือว่าจะเป็นอกุศลก็ดี
คาบนกมากินเรื่อยบอกก็ไม่ฟัง
กุศลกรรมเนี่ยจะนำพาให้เราไปสวรรค์
ไอ้อ้วนเนี่ย
กุศลกรรมก็คือความดีสิ่งที่ดีงาม อกุศลก็คือสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่นำพาให้ใจเราเศร้าหมองใจเราเป็นทุกข์นำพาให้ไปทุคติก็คือไปตกนรกนั่นเอง
รุ่นอะไรโทรศัพท์เราอะ แพงไหมตัวเนี้ย
ดังนั้นเนี่ยมีวิธีแก้อยู่ในเรื่องหนึ่งว่า ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย
เท่าไหร่วะ ถ้าเป็นตอนนู้นนะตอนนู้นเท่าไหร่วะ
เราก็ควรที่จะรักษาศีลให้ดี
เกือบ 4,000 นะ
เราก็ควรที่จะให้ทาน
แต่ตอนนี้ไม่ถึง
4,000เองเหรอ
คือการไปทำบุญที่วัดนั่นแหละ
วิถูกจัง
การให้ทานให้ด้วยกำลัง
อันนี้มันซัมซุงอะไรวะ
ศรัทธา5 บาท 10 บาทก็เป็นบุญแต่จงจำไว้ว่าสิ่งที่เราจะ
ความจำเยอะไหม
A05
ยึดเหนี่ยวมากที่สุด
ความจำเยอะไหม
ความจำเท่าไหร่
คืออะไร คือเราจะต้องเจริญอานาปานสติกรรมฐานให้มากๆให้มากกว่าการให้ทานอีกเพราะอะไรจิตมันจะได้ไม่หลงตาย
พอได้อยู่เนาะ
ถ้าไม่เกิดดวงตาเห็นธรรมไม่เกิดรู้แจ้งเห็นจริงจิตจะไม่หลงตาย พอคน